อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะกักตัวช่วยชาติกันแบบนี้ แต่เรา enjoy อาหารกันในบ้านได้ อยากจะนำเสนอเมนูนี้เลยค่ะ FuFu Taiwanese Shabu เขามีทั้งหมด 4 สาขา ใส่ใจทุกรายละเอียดหลากหลายกว่า 100 เมนูค่ะ ติดต่อไปเลยนะคะที่ FuFu Taiwanese Shabu แต่ละสาขาตามเบอร์โทรที่หรีดขึ้นให้บนจอ หรือจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Grab Gojek Line Man True Food Robinhood ระหว่างที่รออาหารค่ะหรีดมีเคล็ดลับมาฝากกับแฟน ๆ นะคะ QP ศรีราชา Mayo Wings ค่ะ วิธีทำหมักไก่ก่อนเลย ใช้ปีกไก่ก็ได้ 30 นาทีด้วยซอสปรุงรสน้ำตาลพริกไทยดำแป้งผงฟู น้ำผสมเป็นแป้งชุบ อย่าให้เหลวจนเกินไปนะคะ เพื่อที่จะไปชุบและนำไปทอดจะได้ไม่หลุดนำไก่ที่หมักไปชุบแป้งแล้วลงทอด พอไก่นะคะทอดกรอบนำไปลงกระทะ รวนทันทีกับ QP มายองเนสศรีราชา จี๊ดจ๊าดกับความอร่อยที่ลงตัว เคลือบไปเลยให้ทั่วๆ แล้วตามมาติดๆเลยค่ะ พริกแดงนะจ๊ะ แล้วก็ต้นหอม โอ้โห QP ศรีราชา Mayo Wings อร่อยเลิศค่ะ FuFu Taiwanese Shabu อันนี้สูตรต้นตำรับจากไต้หวันเลย มี 3 เซตวันนี้ภูมิใจนำเสนอ เซตที่ 1 เซตปาร์ตี้หมูคุโรบุตะ หมูสันคอ เบคอนคุโรบุตะ เนื้อหมูสันนอก หมูไม้ไผ่ ลูกชิ้น และผักหลากหลายชนิดครบเซตไม่ว่าจะเป็นไข่วุ้นเส้นหรืออะไรมาให้ครบเลยนะคะ เลือกซุปได้ 1 ซุป แล้วก็น้ำจิ้มก็มาเลยพริกเครื่องเคียงทั้งหลาย แล้วก็ต้นหอมซอยอ่ะถ้าใครชอบเนื้อก็มีเซตปาร์ตี้เนื้ออร่อยไปกับเซตเนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อสันคอ เนื้อหมูสันนอก และยังแถมหมูไม้ไผ่ ลูกชิ้นและผักหลากหลายชนิด เลือกซุปได้ 1 ซุป มาถึงเซตที่ 3 นั่นคือเซตปาร์ตี้ mix คุณเลือกซุปได้ถึง 2 ซุป และอร่อยไปกับเซตเนื้อหมูคุโรบุตะและทะเลค่ะ เนื้อหมูสันคอ เบคอน หมูสันนอก หมูไม้ไผ่ กุ้งขาว ปลาหมึกกรอบ ปลาแซลมอน ลูกชิ้น ผักหลากหลายชนิด เครื่องน้ำจิ้มนะคะ เครื่องเคียงครบจัดเต็ม ตอนนี้ถึงเวลาละ ต้องชิมกันแล้วนะคะ ก็ต้องขออนุญาตล้างไม้ล้างมือ แมสต้องติดตัว ขออนุญาตนะคะ เอาละมา หมูสันคอ หมูสันนอกเขามีครบเลย จุ่มลงไป เดือดเดือดแบบนี้กันเลย เอาลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นชีส ปูอัดหน่อยสิจ๊ะหรีดแนะนำกุ้งขาวเลย ลงไป ชิมก่อน ไม่ว่าจะเป็นเซตปาร์ตี้หมูคุโรบุตะ เซตปาร์ตี้เนื้อ หรือว่าเซตปาร์ตี้ mix และยิ่งเมนูอร่อยเลิศเคล็ดลับวันนี้นะคะ QP ศรีราชา mayo wing สุดยอด เพราะ QP มายองเนสศรีราชา จี๊ดจ๊าดกับความอร่อยที่ลงตัวจ้ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่ FuFu Shabu Taiwanese ได้ทั้ง 4 สาขา หรือ Line @FuFuShabuTW หรือสั่งเดลิเวอรี่ผ่านแอปพลิเคชัน Grab Line Man Gojek True Food Robinhood ได้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่างผิงฉังสวัสดีค่ะ